สวัสดีค่ะมื้อนี้กินแซ่บแบบนกเล็กเนาะค่ะ สิพาพี่น้อง อ่า มาส่งข้าวเที่ยง พี่น้องมาซอยตัดอ้อยเนาะจ้ะ อ่า มากินข้าวเที่ยงนำกันอยู่ป่าอ้อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีเมนูตำบักหุ่งกับต้มบักหอยจ้ะอ่าเฮามาเอิ้นพี่น้องเฮาก่อนเนาะพี่น้องตัดอ้อยอยู่จ้ะ สงสัยบ่ได้เบิ่งเวลาเที่ยงแล้วจ้ะ มากินข้าวเด้อจ้ากินข้าวก่อนเนาะ มามามามื้อนี้ตำบักหุ่งต้มบักหอย มาอ้ายมามา
มาหามากิน
จ้าบรรยากาศกินข้าวอยู่ทงนา
เอาเลยครับเด้อ
อยู่ป่าอ้อย <laughs> พี่น้องมาตัดอ้อยซอยจ้า
เอาเลยครับเด้อ
เราก็ยกมือใส่อยู่อันอยู่ไป
ลงเฟซไปลูกชายบ่เห็นได้ว่าติ
พี่น้องทางไกลมาตัดอ้อยซอยมาจากบุรีรัมย์ มาตัดอ้อยอยู่โคราช
บ่แม่นเขมรเด้อบุรีรัมย์ก็ได้ลาวเด้อ
จาก <laughs> เชื่อสายเขมร พี่น้องเชื่อสายเขมรจ้ามาตัดอ้อยซอย
อาจารย์มันยัง
กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
เด้อมาเด้อ มาเด้อจ้าอ้อมหอยจ้า
ได้ยังกินแน่บัดนี้ ต้มบักหอย ต้มบักหอยตำบักหุ่ง
ขนมเส้น
ก็แดงบอง
ปลาร้าบอง
ไปทางคนนี้
แบบบรรจวดเลย
อ้อมเขาว่าแม่แม่
ฉันกินอัน ขนมเป็นกระตำจมชิมเบิ่งเติบเติบเด้อตามหัว
เข้มบ่ตรงนี้ต้องหอย เขาบอกไรให้กายกินเหมือน
โอ้ยกาไปกินมาจริงว่ะแหลมไปเลย
ห่อข้าวมากาครับ
อืม
เจ้าของมันมันยังมาปกเลยเนี่ยเจ้าแล้วเป็นปกให้
ว่าเดี๋ยวการทำผมเจ้าของมัน
เออห้องมันหูว่าอยู่
<laughs> กาครับห่อข้าวต้มเมียนดี
อืม
ข้ามเรามากินนั่นในกระตาเขาเสยเนาะมุนมิดแล้ว
ๆตำหุ่งขนมจีน
อืมเขาอันเป็นอ้าว ห้าผักห้าปลา